สุขอาภรณ์ครับหลบมาหนึ่งหลบสองครับสุขอาภรณ์ข้างหน้า ข้างหน้ายังไม่มีครับต้องวน โอ้แล้วมีเพื่อนเจ็บ สวัสดีครับ เอ เอส Play นะครับขอนำท่านผู้ชมทุกท่านเข้ารับชมเกมการแข่งขันฟุตบอล M หนึ่งร้อยห้าสิบ Championship ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม นะครับเป็นเกมนัดที่สี่ครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับอยุธยายูไนเต็ดพบกับตราด เอฟ ซี ในส่วนของผู้บรรยายมีผมอนักรุ่งวาและคุณสรัญยูนรากุลรัศมีรับหน้าที่ผู้บรรยายครับ เกมเริ่มครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับตราด เอฟ ซี ในชุดเสื้อสีชมพูนะครับได้เริ่มเกมก่อนจะบุกจากขวาไปซ้าย สุขอาภรณ์ โดนไล่บี้ครับต้องรีบขายบอลมาแล้วก็ ดันขึ้นมาตัดฟาวเลยครับ สุขอาภรณ์ ฝากที่พรศักดิ์ ล้มลงไปผู้สินเฉยครับ เตียโก้ โดนบีบเข้ามาต้องรีบ ขายบอลออกไปครับยังได้เป็นลูกทุ่มอยู่
ขึ้นมากดดันสูงเลยครับตราด เอฟ ซี
รัฐกรให้กับติวสัน สุขอาภรณ์ ถ่ายมาทางพระดอน พรปีชา ฝากที่สุอาภรณ์ สุอาภรณ์ มาถึงกฤษดา บอลตรงกลางจะให้นิวสันครับ แล้วไปชนก่อนที่จะเล่นครับอ้าวแล้ว <laughs> ไม่ยอมให้เล่นเร็ว
มีใช้มือผลักนะครับนิวสัน ไปชนกับ สุอาภรณ์เลยครับ ถ้าเหมือนสุอาภรณ์จะเล่นเร็วนิวสันเขี่ยบอลทิ้งเลยครับ
ไซส์นี่ผิดกันเยอะเลยครับ สุอาภรณ์นะไม่ถึงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรนิวสันนี่ยังหนาเลย ให้ที่สุอาภรณ์ เล่นชิงกับตาอัวครับสุอาภรณ์ สายพระดอนครับเติมขึ้นมา โตเฟร่า หลุดไปหนึ่งครับถึงเส้นหลังแล้วปาดเรียดมายังติดมุราคามิ พระดอน พระดอนโดนบีบเข้ามาครับต้องรีบคลายบอลออกมาสุอาภรณ์ สุอาภรณ์ ให้ ตัดหน้าดิวสันไป
เล่นในพื้นที่แคบได้ดีเลยครับสุอาภรณ์
นี่สัญญาณ เตะเข้ามา สุอาภรณ์ปั่นไปเสาแรกครับ ยังติดนิวสัน
พยายามจะเปิดโค้งไปที่เสาแรกนะครับตรงนั้นไม่มีผู้เล่นของตราดอยู่เลยครับ
สุอาภรณ์ ย้อนมาที่จิรพงศ์ เปอร์เซ็นต์ของบอลเนี่ย ทีมเยือนน่าจะเหนือกว่าไปแล้วด้วยนะครับ ยังเก็บได้ครับสุอาภรณ์
เล่นสั้นๆครับตราด
พรศักดิ์ครับเคาะครับสุอาภรณ์
เหมือนเป็นตัวฟรีเลยครับ
สุภพรครับวางมาให้กับพระดอนอืมเอาบอลลงลั่นไป
จับไม่อยู่นะครับพลาดอน
สุภพรครับ ให้ที่กฤษดา สุภพร เกมเข้าสู่สามนาทีสุดท้ายของครึ่งแรก เอาใจเลยนะครับภาษากายถึงดู เป็นกิจสุดๆเอาแล้วฉกได้ครับวาลโด วาลโดตักมาไม่ถึงครับยังติดเตียแล้วฝากมา สุอาภรณ์ ย้อนกลับไปถึงจิรพงศ์ จากขวางสนามกลับมายังได้อยู่ครับพระดอน Soukaphone ครับบอมยาวขึ้นไป ข้างหน้ามีชัวซาเลสอยู่ ไม่ประมาทครับมุราคามิ
ในช่วงครึ่งแรกนี่ก็ต้องบอกว่าทั้งสองทีม สู้กันได้สูสีเลยนะครับ
การครองบอลเนี่ยเป็นฝั่งช้างขาวเจ้าก่อทีมเยือนนะครับที่ได้ครองบอลมากกว่า เตะมุมโดย Soukaphone Vongchiengkham Soukaphone เปิดเรียกมาอ้าวบอลถึงชูเอาซาเลสยิงแต่ว่าหลักไม่ดีครับเปิดขวางมากุสตาวินโยเอาบอลลงได้ครับกุสตาวินโยจะเข้าซ้ายก็แตะยาวเอ้ายังได้อยู่กุสตาวินโยทิ้งตัวผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ
อืมพยายามจะลุยไปเองแต่ว่าจับยาวอีกแล้วครับคุสตาวินโยแล้วก็ไปทิ้งตัวแบบนี้ไม่ได้อะไรเลยครับ
ครับเกมสวนขึ้นมาครับตาอัว ทำเร็วไม่ได้เลยครับ วอลโด แตะมาที่ Soukaphone เล่นกันสองคนครับ รัฐกรให้เข้ากลางไม่ดี Soukaphone เล่นกับชวมาถึงวาลโดดีดตัวล้มลงไปผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรที่กฤษดา สุภาพร แทงตรงๆมาเลยครับเอาละครับได้หลุดขึ้นมาล้ำหน้าอีกแล้วครับเตาเฟเรล่า
อืมเลี้ยงลาย
Soukaphone ย้อนกลับมาครับ
ไล่บีบอยู่ด้วยครับ
เสกสิทธิ์เอาบอลลงแล้วโดนพรพิชาเข้าถึงเร็วครับ ไม่ได้ฟาวล์ด้วยครับ
ไม่ได้ฟาวก็ต้องรีบลุกขึ้นมาเล่นเลยครับเสกสิทธิ์
ดวลกับวาลโดเปิดไปไปเข้าทางผู้เล่นของตราด สุอาภรณ์ครับหลบมาหนึ่งหลบสองครับ Soukaphone ข้างหน้า ข้างหน้ายังไม่มีครับต้องวน โอ้แล้วมีเพื่อนเจ็บ
เหมือน
จักรพันธ์ ตัดฟาวไว้ก่อน
คือเหมือน Soukaphone ก็พยายามจะหยุดเล่นแล้วแหละครับ แต่เขาไม่เตะบอลทิ้งสักทีครับจักรพันธ์เข้ามาเบรกเลยครับ หลบมาสวยนะครับ Soukaphone เนี่ยเหมือนส่งสัญญาณว่าหยุดแล้วครับแต่ว่าไม่ยอมเตะบอลทิ้งสักทีครับ หยุดให้ครับ
พรพิชาให้ Soukaphone จะต้องบึงเบงครับ Soukaphone เจ้าอัว กลับมาที่ Soukaphone เอาตัวรอดได้ดีครับ แล้ว Soukaphone ตักมาหลุดกับดักล้ำหน้ามาได้ครับเตาอัว เกมสวนชัชพล อืมคืนไม่แม่นครับวาลโด แล้วยังมี สุอาภรณ์ครับมารองไว้ได้ ชิปไปมีพื้นที่เลยครับยุทธพิชัย เน้นความแน่นอนครับทีมช้างขาวเจ้าเกาะตอนนี้ มาเขาครับ จิรวัฒน์ บอล เหมือนจะหลุดออกข้างไปแต่ว่ายัง ผู้ตัดสินยังให้เล่นต่อเนื่องอืม พิชิตครับไปเข้าหนัก เสกสิทธิ์บอมขึ้นไปบอลไปไม่ไกลเท่าไหร่ เอากะจังหวะไม่ดีเหมือนกันครับสุภาพร จะตามมาแก้ตัวหวดทั้งคนทั้งบอลครับพิชิตแต่ผู้ตัดสินให้เล่นต่อ ปั๊มกันโอ้โห พิชิตปั๊มได้แน่นกว่าครับ
สุดท้ายเป็นตราดได้ฟาวล์นะครับ คือวันนี้เรียกฟาวล์ได้บ่อยมากครับสุอาภรณ์ แล้วก็เอาตัวรอดจากจังหวะคับขันได้ดีด้วยครับ
เป็นนักเตะร่างเล็กที่เอาลงยากครับสุกาพร
ดูจังหวะปั๊มของพิชิตอันนี้ไม่ฟาวล์ครับมาฟาวล์จังหวะนี้เลยครับที่ไปตามแซะใส่สุอาภรณ์ครับ
รีบคว้าบอลไว้เลยนะครับมั่นใจว่าได้ฟาวล์ กุสตาวินโยเล่นจังหวะเดียวไม่ถึงนิวสัน สุอาภรณ์เอาบอลเด้งเป็นใจแล้วเรียกฟาวล์ได้ด้วยครับไปดึงครับเสกสิทธิ์
เนี่ยครับ คือเหลี่ยมบอลของสุอาภรณ์นี่ช่วยให้ตราดได้เปรียบในสถานสถานการณ์แบบนี้บ่อยครั้งมากครับ โอ้เป็นกองกลางคนสำคัญเลยครับสุอาภรณ์ Vongchiengkham ครับ
พออายุอานามเริ่มเข้า สามสิบ นี่ก็ บทบาทก็ไปอยู่ในเกมแดนกลางมากขึ้นนะครับ ตอนที่รุ่งๆขึ้นมากับ ทีมชาติลาวนี่เล่นตำแหน่งแนวรุก
ตอนนี้นี่ยืนต่ำเลยครับ